เปิด
กระปุกอยู่อ่ะ
ฮะ
มุ้ยกระปุกอยู่อ่ะใส่กระปุกนี่
บ่มีแล้วกระปุกน้อยๆ
ปุกข้างอะไรเยอะแยะเออในมือตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวผงชูรส
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกถ้าจะเสื้อไอ้เผลอเสื้อถุงนั่นละ
มัน
เสื้อกระปุกมันขึ้นไหน
ลมเขา
ลมมันเข้ากับ ถุงยางนั่นเด้ปิดไว้ ถุงน่ะปิดไว้กระปุกประดาได้นั่นน่ะเล่าเหล่ามือได้
หลายเจ้า
ของอันนั้น ไม่ได้นี่นะเอาโลดนั่นล่ะเสื้อหันละเบิกกันเอายางเฮ้อ
หนาว อากาศเย็น
ฮะ ลวกผักกระเดา
ลงไปเสร็จหมอ เดี๋ยวกูเก็บกูเก็บอยู่
อ้าว
พี่กระปุกโอ้ยติไม่ดี
เป็นไร
เฮ้ย
วันนี้ก็จะแกงเนื้อก็ให้กิน
ทำอะไรนะ
แกงเนื้อ
ทำอะไร
เดี๋ยวที่เลยใส่
ไม่ได้เอาโดนเอาไว้แล้ว
ไม่เมื่อวานนี้ค่อยผัด หน่อไม้อะค่อยคิดดีใจนะ
เอ็ดห้อยเนี่ยมืดนี่เอ็ดห้อยมืดเอ็ดมังห้อยนี่นี่นี่โดนนี่ห้อยนี่นี่ไม่ได้มอง
ไม่มีใครกินหรอกค่อยอะอย่างน้อยปุ๊ก็ต้องกินปุ๊กินหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ย
กิน
ไว้
เออน่ะก็เลยตัด ใจทำไม
บ่
ถ้าย่าไม่
เอ็ดฮ
บ่ว่าง
พามากินข้าวหนูก็ไม่ได้กินแต่
อย
เดี๋ยว
บ่ว่าง
เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่บอก
ห้ามค่ะ
ป้าเอ๊ะมันเอ็ดตะแกรงห้อยอะนะห้อยปะนีมะนีเนี่ยมันอยู่
เอาเจ้ากระป่น
บ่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 
มันไม่พอดี
ทำไมเจ้าที่ป่นก็ได้
บ่ว่าง
บัทวางกะเอ็ดบอกเขาซื้อๆบ่วางได้เอ็ดให้แน่
หาแต่หม้องฮอด ผมก็ซื้อตู้กับข้าวมาเลย
จะตู้กับเรา หม้อหนึ่ง เอา โต๊ะ
ย่าเจ้า น้ำซุปก็ได้นะน้ำซุปไปเปรี้ยวได้เจ้าว่า
ฮะ
เจ้าว่าเจ้าจะลวกผักกระเดาเจ้าอย่าไปลงได้น้ำซุปได้หั่น
อะไรวะ
เจ้าจะลวกผักกระเดาใส่น้ำซุปก็แล้วละ
ไม่เหมือนใครดี
โลพักเออโลพักโลพักกระดาษไปที่ปอกลงสิ
เออ อายาไม่เหมือนใครดี
ไม่เหมือนใครดีแล้ว
เออ สูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรใหม่
สูตรใหม่จ้ะ ลวกผักกระเดาใส่น้ำซุปบ่หมูกระทะ
กินไปก็มีลูกหมูด้วย
ขมอำลำ
คมอำลำ
สุกี้เขาเจ้าก็แล้วจะผม
อืม
เออคือเอาหน่อยแก้วก็ได้ เรายกกองทัพกะเพราไปเลย
อืม
เป็นให้ข้าวเลย
อันนี้ก็ต้องเอาไข่มาเสิร์ฟสอง
กล้องเพนเหลือมืด
บ่รู้แล้วบ่กล้าเปิดแล้วเงินเขาเจ้าของ
นักบ่ นักบ่เลื่อนเป็นอะไร
กล่องกระดาษ
คุณพ่อลี่อ่ะ
พอลีเด้มีโกกอกเลยบ่
เอ๊ะ นี่ไงเขาเขียนมาพอลี่
มันหน่อไม้ดองบ่เนาะ ไม่เขาขีดเขาขายหน่อไม้ดอง
ยิ่งเห็นในบินค่าไฟ บินค่าไฟ นี่โอเค
บินบินค่าไฟบ่
อืม สองหมื่นสามหมื่นอะไรบนเขาต้องดิ ให้มันตายเลยบ่
เปรี้ยวชอบกินไข่เยอะๆใส่ลงไป
มืดหมอนุ่มยังนอนอยู่นี่อยู่บ่
น่าบ่หนัก
นี่ไงหน้าหน้ารถตู้รถทัวร์ ของพี่แม่
เขาผับมาแคมปิ้งแคมเปิ้งอยู่ดี
อาจารย์จะวัดเราไปเอิ้นเขามากินข้าว เรียกหมอหนุ่มมากินข้าวด้วยกันถ้าอยู่นี่นะ
เขามี
พูดเลยเลย
ย่า ย่า เขามีอะไรมาปิ้งย่างเลยลูก
เออเราเบาอยู่ออกมากินด้วยกันก็ได้เด้อย่าเด้อเขาเขาออกไปไม่ได้มันมืดแล้ว ได้แล้วบ่ ลวกแล้วได้แบบนี้
ไม่เตาเลยเด้
กันโหดละมืด มืดเช้าเนี่ย
อ้าวไปฮดอีกเป็นอย่างนี้
ว่ากันโหดมีคักบอก แต่ก็ว่ากันโหดเป๊ะเบิดอยู่ได้ มาคิดเข้านะ ไม่ตายละ
ทำอะไร
นะ ไข่ออนเซ็นไข่ออนเซ็นมีน้อยบอก
ออนเซ็น
เออ
หาค่ะเออ
เขาป้าบังนัด
มาเกือบเกือบเท่าบ่
เขาป้าบังนัด
ลืมไม่แอนไปเลยว่ะ ลืมเลยว่าแอนมา
ลืมเลยว่ามานี่
ใช่แล้ว
เจอ
ฮะ เจออยู่ในกลาง
ใช่
กลางลานนะนะ
ใช่
เออหมาเนี่ยค่ะมันดื้อมันดื้อ
เอ๊ะของเขาคนอื่นมันไม่ข้ามไปไอ้มาข้ามมันไอ้กิน
มาค่อยรองเท้าค่อยกระคาบ
นะ
อืม
เหลือข้าง
ค่อยๆกระคาบไปอยู่กลางพุ่นละ มันดื้อ
ขามันแขวนกระดับเนี่ยมัน
ไม่ต้องบัดนี้นะทอดเครื่องแล้วไปไว้ข้างหลังนะยันมันขาด
เอาไว้ข้างในที่น้อยไปนอนน้ำคือมัน ปลอดภัย
ของมันนะเดี๋ยวมาค่ะมันว่าเอาห้าไปโน่นน้ำได้หน่อย
ว่า มันเอารองเท้าเข้าไปนอนด้วย เป็นวินหนัง
เมเดี๋ยวหมามันจะคาบไป เอาห้าไปโน่นน้ำในเหือน
เนื้อก่อนมันมาไก่เลย
เออ
อะไรมัน
ไปค่อยมันก็ไม่กล้ามาไก่อะ ค่อยมีหนังกระติกยิงมัน
อะไรมันเนาะ
แต่ยิงไม่เคยถูก ยิงได้
กันกันหายางกะทิก่อน
อืม
เสร็จแล้ว
เจ้าเจ้าพากันยิ่งเดียวเขาอยู่หลักไข่เลย
ทุกทุก ทุกครัวเรือนต้องมีหนังกระติก
โหดเหี้ยมอำมหิต
อยู่หลักไข่
ยางกะทิไม่ให้ไม่ให้มันมา
ปีกูก็ดีแบบ
เอาเราไม่ได้ยิงโดนแหมยิงขู่เฉยๆมาอยู่นี่ก็ยิงอยู่แต่ยิงขู่ ไม่ได้ยิงเปี้ยมันวิ่ง
เขาบอกคุ้มครองหมาเขามีคุ้มครองคนนะ
อะไรคะ อะไรอะไร
ถ้าเราไม่ไล่มันมันก็ เอาของเราไปหมด
ถ้ารู้ว่าเขาเรามาห้ามกันอาชีพเลิกเรียน
เราไม่ได้
มันแรงคุณละ
เออมันมีมันไม่เยอะมันขาด
โอ้ย
เสร็จแล้ว
ถ้ารู้มันนี่นั่นนะเลย
เรียบร้อยเขาไป
เลี้ยงหรือไม่เลี้ยง
เขาจะไม่คืนเพราะว่าไปเขาไม่คืน ให้เขาเรามาอยู่ข้างนอก
นอนมาอย่างสุดท้าย เมื่อคืนเที่ยวตีสอง
เป็นยังไงบ้าง
ตีสองมาทนอนนะ กันนอนไปแล้วกันเริ่มยินเสียงว่าคือก็เริ่มมาเว้าสุหูกัน
เมนูนะคะเช้านี้มีอะไรบ้างย่าป่นปลา
ส่วนป้ารวบปากกระเดา
ลวกผักกระเดานะคะ แล้วก็
อ่าไปกินสแต็กเขา
ต้มนะคะ
เราอาบน้ำอยู่มันสุกีนะได้ยินเสียงเติร์ดเติร์ด
มื้อมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวนี่
ก็สำหรับเช้านี้นะคะสำหรับคลิปนี้
อืม
มื้อเช้าสวัสดีค่ะ
โอเคโอเค
คือเอิญเป็นตะยานนะวะ จะแตกค่ะ
วันนี้ไม่มีข้าวเหนียวใช่ไหม
น่ากินด้วย
ข้าวธรรมดาธรรมดา
เปิดขีดไฟขนาด กินเป็นหมู่บ้านมันเกิด
มืดต้องบอกเลยว่าตรงนั้นนะซ่อมไฟแล้วนะก็คิดว่าไฟมันยังไม่ติดอยู่
ตรงไหน
นี่แหละหน้าบ้าน
ไหนถ่ายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ้านตรงไหน
อืม
หน้าบ้านนี้
อ๋อคอยกระย่างฮวน
เอาเลย
อันนี้อะพ่อเหรอ
ไปเพ้อธรรมชาติ
อันนี้อะพ่อเหรอ
พ่นปลา
ฮะ
พ่นปลาปลานิ่มมันปิ้งเมื่อคืนนี้
มา
เอาหอมเอาเลยเสื้อมาคิดเสื้อมัน
นึ่งผักมา ลวกผักกระเดามา
กระดาวกินกับยังกระแซ่บ
ไหนเห็ดอยู่ในเฮือน
ได้ดอก
ใส่แล้ว อืมเอาใส่นี่เด้อ
พี่ปัว
แปด แปด แปดเจ็ดสาม ไม่ได้ซื้อแปดหกสาม
เปรี้ยวหูฟังค่ะ
เอาจนจะตาก็ไปแล้วไปชมพู
อันไหน
เอาเส้นขึ้นหน่อยด้วยค่ะ
บ่ได้ใส่เบิร์ดยามันอืดหันเด้หันเส้นค่ะเปิดไฟแล้วก็ฮุบใส่ก็ได้ ยามันอืดเหรอ
ดู
หากระปิดเมื่อกี้นี้ ย่านโตมาจ้ากันเลยย่านมันอืดต้องไข่ออกหลาย
น้ำน้อยไข่เยอะ
ไปที่บ้านเจ้าจะผัดกะเพราบ่
ใช่ทำเด็ดไว้เนี่ยจะได้
บ่เวลาเจ้าหักมาสิเลย
ก็เอาไว้ทำกับข้าวเลย
อืม
แล้วจะผัดเนื้อให้กิน เนื้อมีหรือเปล่า
โอ้ทิม เข้มจอย
หอมแล้วกะเพราไก่พัน
หอมไหม
เข้ม
ไก่พันอ่ะ
ก็หนาวล่ะหนาวเลย มันเลย
ที่มาปลูกต้นละห้าสิบบาท
คนละได้มากขึ้น
ตอนที่อยู่
เอ้ยไม่ไปให้เขาขนซื้อมาเลยก็ได้ไป
เอาเลยทำมันอันนั้นแบบ ห้าวแล้วต้องไปซื้อเองเขาเอา
ห้าวนี่
ที่เลิกเล่น
ห้าวนี่แล้ว
ขี่รถน่ะ
ไม่มีหรอก
ทำสามวันแล้วยังไม่เก็บเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่รถ สามล้อ
บ้านยังมีงาน
ตึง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 
มา เหลืออีกถ้วยหนึง
แม่ไปแม่คน
ต้มป่าเข่งจัง
กินหมูกระทะกระเช้านี่
ไม่ได้สักตัวเลย
นี่แม่นี่แม่นี่ใส่น้ำกันนี่แม่ ย่านี่ใส่น้ำเดียว
เครื่องอยู่อ่ะเลย
ขึ้นไม่ขึ้นก็ขมแล้วอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเขาใส่กระเทียมเขียวเฮาได้เลย
ฮะ
น้ำจิ้มเพิ่น
เขาใส่กระเทียม
บักเขาบักของเขาบักคือบ่อันนั้นจ้ะ
แต่ในน้ำจิ้มนะมันดองเปรี้ยวตะกี้มันก็มีเขียวแล้ว
โอ้ยหนาวดิ
เอ้ย
มามา
ไป
เอาก็ได้เถอะมือ
เทใส่เลยที
ไม่ใส่
หนาวบ่
อ้าว เทเบิร์ดแล้วลืมไอแอนโอ้ยเจ้าก็ไอเปรี้ยว
ข้าวกินข้าวนี่แล้วตื่นมา
เอามามากินน้ำเดียวพี่มันแดดนะคะนั่นแหละตอนนะคะ
แต่ก็ไปกินมันอยู่วะของมันนั่งอยู่นี่ละขนาว
ป้า
ตอนนี้
หนาวบ่
ต้องการแดด
มันไก่หรอ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ